ทุบ อืม เออ ดีนะ เอฟเฟกต์ เฮ้ย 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 อะไรอะเฮ้ย มือใหม่อะครับ มือใหม่หัดปลา เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้วคน จิ้ม โอ้โห โอ้โห Zombie Zombie สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็เป็นในเกม Tomorrow นะครับผมเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะออนไลน์ Survival Rpg นะครับผมถ้าใครพิมพ์หาไม่เจอนะครับผมเกมเพิ่งเข้ามาใหม่ใน Play Store นะครับผมพิมพ์ว่า Tomorrow Mmo นะก็ก็ได้นะครับผมก็ขึ้นแล้วอ่าเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับผมภาพก็แบบบรรยากาศสวยงามนะครับผมภาพดูสวยงามแล้วก็เกมไม่กินสเปคด้วยนะครับผมนี่มันจะมีหญิงชายนะทุกคนนะเกมมันออกแบบเออแบบสมัยโบราณนะทุกคนนะก็ ลุงไอไปดูเขามาเล่นแล้วก็ มันน่าสนุกดีนะครับผมก็เลยมาลองเล่นดูนะครับผมอ่าลุงชาโดก็ต้อง สร้างตัวประมาณไหนตัวดำดีไหม ไอช็อกโกแลต <laughs> อ่าลุงชาโดก็จะประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ผิวไม่ขาวมากอ่ะอ่ะดูทรงผมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทรงผมหน้าใครอยากเล่นก็สไตล์ไหนก็ จัดเลยครับผมนี่อันนี้โอ้โหนี้ผมหยิกเกิน เดี๋ยวโอ้ย ผมผู้หญิงนี่วะ โอ้ลุงชาโดปัดเป๋ อ่าก็ประมาณไหนดีอ่าประมาณนี้ดีกว่าเปิดข้างนะทุกคนนะเท่ๆนะทุกคน เออเปิดข้างนะ จะมีสีผมด้วยใช่ไหมเฮ้ยผมไอ้ไอ้หนุ่มผมขาวว่ะ เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่ว่ะโกโจว่ะ <laughs> โกโจโกโจ เฮ้ยแมวแมวผมน้ำตาลดีกว่านี่ เปิดข้างน้ำตาลไปดี นี่มานะครับผมอ่ามาตั้งชื่อนะผมเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลยครับผม มาตั้งชื่อกันลุง Shadow SD1 เหมือนเดิมนะทุกคนนะมันจะได้ง่ายนะครับผมชื่อช่องเลย เป็นได้เป้าไม่รู้นะ Confirm เรียบร้อยนะครับผม ไปเราไปลุยกันเลยครับผม let's go เข้ามาแล้วนะครับทุกคนเหมือนเราแบบเพิ่งฟื้นมาแล้วทุกคนนะเนี่ยมันเป็นภาพลางๆนะทุกคนนะ เออเหมือนเราเพิ่งฟื้นมาเงี้ยนะทุกคนเฮ้ยทำไมมันดำๆอ๋อให้ให้ให้ฝึกเราฝึกเดินนะ อุ้ยเอ้า เอาอยู่ดีๆก็ล้มเฉย <laughs> เฮ้ยแต่ภาพสวยอยู่นะ อันนี้อะไรอะนั่งเหรออ๋อให้นั่งให้นั่งมีหินติดตัวมาก้อนหนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็มีกระโดดนะ จุ๊บจุ๊บโอ้เออแบบดูเกมมันดูเป็นแบบ ไอ้นี่ดีนะอันนี้ต่อยถ้าต่อยเออเกมเออว่าลุงว่าเกมมันดูแบบดูเป็นธรรมชาติดีนะดูแบบไม่ อันนี้ดีนะทุกคนเดี๋ยวลองขอดูซาวอันนี้เพื่อนใช่ไหม นี่การเพิ่มเพื่อนนะทุกคนนะอันนี้ก็พวกอะไรเนี่ย Discord ไหนไหนซาวอ่ะซาวเสียงอยู่ไหนอ่ะ ลุงอยากจะไอ้นี่มีมีร้านค้าด้วยเหรอทุกคนนี่ร้านค้าอุ้ยเฮ้ยมีฟรีด้วยเหรอเก็บดิครับรออะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ได้ตะปูกับได้อะไรเนี่ย แล้วก็มีซื้อด้วยนะทุกคนเก็บเงินซื้อนะอันนี้อันนี้อะไรอะ take คืออะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นระบบในเกมนะทุกคนนะ อันนี้พวกระบบอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็น Record Mender ก็คือพวก ไอของที่มันแบบโปรโมชั่นนะ อันนี้พวกของที่มันสร้างบ้านใช่ไหม อันนี้กระเป๋าที่แบบทำนู่นทำนี่ทำยาทำหนังสติ๊กมีเซ็ต เซ็ตเสื้อเกราะนะอุ้ย เชสโคเทส เซ็ตเกราะกระดูก แล้วก็มีพวกเงินที่มาเติมนะ นี่สายเติมนะ เติมไม่แพงนะทุกคนสามสิบหกบาท ได้อะไรเนี่ยแปดสิบเหรียญโอ้ แพงอยู่นะ เติมสามพันหกร้อยบาทได้สี่หมื่นเหรียญ อันนี้ take take อันนี้น่าจะอะไร take คือ อ่ะไม่รู้นะทุกคนเข้ามาในเกมก็ก็เหมือนแบบเกมประมาณว่าเหมือนแบบวันสิ้นโลกนะหรือว่า เหมือนกับว่าเราโลกมันแตกสลายไปแล้วแบบเราเริ่มใหม่นะทุกคน อันนี้ให้เก็บอะไรเก็บหญ้า เออเก็บเบอร์รี่อย่าบอกแล้วกินนี่กินเบอร์รี่อ่ะไปครับผมแผนที่ก็ดูค่อนข้างจะ
Hell is that?
ใหญ่อยู่นะ เพราะว่ามันจะเป็นแผนที่ย่อยอยู่นะ มันจะมี นี่ตามเส้นเลย นี่เขามีจุดนำทางเฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าตัดต้นไม้นี่ขอตัดต้นไม้แป๊บนึงเอ้ย ทุบอืมเออดีนะเอฟเฟกต์เฮ้ย Nope. เฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยชิบช่วงนี่มาห้าวกับพี่ไอ้น้องไอ้น้องเก็บอะไรอะ take แปลว่าเก็บใช่ไหม เฮ้ยได้กระดูกกับเชือกมาวะ เอาเรื่อง ตัวอะไรวะเนี่ย
Might be a good spot to make camp.
แม่งน่า กลัววะ มันเอ้ยได้กางเกงว่ะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ขุดต้นไม้ก่อน กำลังตัดต้นไม้ดีๆเลยมันมายุ่งกับพี่อะ หาเรื่องเจ็บตัวอะไรหนู ไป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  ไหนไหนเมื่อกี้ได้อะไรมา อ๋อให้ขุดต้นไม้อืมฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ตกใจเลยมี Zombie มาเฉยเลยมันไม่เหมือน Zombie มันเหมือนแบบไอสัตว์แบบ สัตว์ทดลองวะ แต่ก็ไอชอบอยู่นะชอบชอบการเคลื่อนตัวนี่นี่ทุบหินนะ โป๊ะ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  อันนี้ได้อะไรเฮ้ยอย่าบอกนะครับขวานน่ะทุกคนนี่ไง นี่เขาจะบอกการคราฟนะทุกคนเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยเขาชอบเลยว่ะเกมแบบเนี้ย ได้ขวานมาแล้วทุกคนนี่ เฟลจัดเฮ้ย เดี๋ยวนะในแผนที่มันจะมีทุกคนเห็นไหมเป็นรูปมีหินมีรูปอะไรเนี่ยบอกแผนที่เล็กไงไหม เฮ้ยเก็บกิ่งไม้มาดิ เออขี้เกียจฟันว่ะ เดี๋ยวนะเขาให้ไปทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อให้ใช้ตัดไม้มันจะตัดเร็วขึ้น อ๋อก็ไม่เร็วนะ ใช้หินทุบดีกว่ามั้ง เออก็ทำอะไรต่ออ๋อทำฉมวกทุกคน ครับฉมวก แจ๋วว่ะ นี่มาแล้ว มีฉมวกแล้วเฮ้ย ฉมวกนี้สามารถปาได้ด้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่าสัตว์เออเขาให้ไปล่าสัตว์ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ทำอะไรให้ทำอะไร อ๋อ นี่นี่เล็งเล็ง อุ้ย เอ้า ว้าว ทุกคน <laughs> เออ ฉมวกว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เก็บ เก็บฉมวกแป๊บหนึ่ง ขอปลาใหม่ได้ไหม ลุงมันไม่แม่นนะครับ น้องๆ มือใหม่อะครับ มือใหม่หัดปลา เข้าขั้วหัวใจ เข้าขั้วหัวใจ เก็บดิครับ ได้เนื้อทุกคน ได้เนื้อกับกระดูกนะ เฮ้ย กินได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้มันมีอะไร เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใช้ขวานเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ปาไปแล้วเก็บไม่ได้เหรอ อ๋อ เก็บได้ดิ เก็บได้ดิ อย่า อย่าทิ้ง อย่าทิ้งนี่ทุกคน ปาไปแล้วเก็บ เดี๋ยวเขาให้หยิบขวานออกมานะ อ๋อ ให้มาคราฟ นี่ไง มีไอ้ลูกดอกปักอยู่ตรงนั้น เก็บ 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 อ๋อ ไม่ใช่ลูกดอกนี่หว่า กิ่งไม้ ลุงก็หลอนนะ เฮ้ย แล้วมันได้กิ่ง ได้ต้นไม้ยังวะ ได้แล้วดิ ใช่ไหม ไปไป เออ ดูเล่นง่ายดีนะทุกคนนะ ดูมันเล่นแบบธรรมชาติ มันเล่นคล่องตัวเนี่ย มันไม่ มันไหลลื่นอะ เออ มี มีความหิวนะทุกคนนะ ความหิวนะใช่ไหม ข้างบนซ้ายเป็นเลือด สีเขียวเลือด สี สีเหลืองเป็นความหิวนะ สีฟ้าคือหิวน้ำ เออ เราต้องกินเพื่อประทังชีวิตเนี่ย กินเบอร์รี่กัน กินเบอร์รี่แป๊บหนึ่งนี่ กินเบอร์รี่ไป เอ้า ทำไมความหิวไม่ขึ้นเลยอะ ขึ้นน้อยจัง โอ้ เดี๋ยว ไปไหนต่อ เอ้ย เอ้ย นั่นกินคืออะไรอะ เอ้ย มันให้เราฟาร์มไม้อย่างเดียวเลยอะ ใช้ไฟ ใช้ไม้เยอะมากๆเลยเนี่ย โอ้ ได้สองร้อย เอ็กซ์ พี ว่ะทุกคน ฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ สับโป๊ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเก็บนี้ก่อนนะ เห็นเบอร์รี่นะ เออ หิวข้าว กินข้าวก่อน ฟาร์มหิน ฟาร์มหิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปไหนอะ อ๋อ ให้ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ ขุดหิน ใช้ เหมือนกับว่าเราต้องใช้สิ่ววะ สิ่วเพื่อขุดตัวเนี้ย หรือว่าขวานมันแตกวะ ก่อกองไฟทุกคน ให้ครับกองไฟ เออ ดูเกมมันเล่นง่ายดีนะ เข้าใจง่ายดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ให้มันให้เราไปคา เอ ไปก่อกองไฟตรงแคมป์ตรงนู้น นี่กดรูปบ้านนะทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงบ้านเราดีกว่า เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ก่อกองไฟ กดตรงนี้ นี่ เออ กดตั้งเลย ไหนอะ แล้วจุดไฟยังไงอะ ปึ๊บ มากดที่โชว์สคริปต์ เดี๋ยวนะ อ๋อ ให้เอาเนื้อสัตว์ไปใส่เหรอ กดลาก แล้วกดไม้ไปใส่ แล้วกดสตาร์ท อ๋อ มันก็จะได้เนื้อสัตว์ พอเราย่างไง เราใช้ไม้กับ อ่า ใช้ไม้กับเนื้อสัตว์ แล้วก็เดี๋ยวเดินมาดูเรื่อยๆว่ามันเสร็จหรือยังเนี่ย เห็นไหม อ่า ใช้ ใช้ฟ้าก็ได้เสร็จไว นี่แล้วก็ลากเนื้อกลับมา แล้วก็กิน อืม ดู โอ้ ความหิวขึ้นมาเยอะเลยทุกคน Delicious อร่อย นี่คือกล่องเหรอ อุ้ย มีน้ำด้วยว่ะ เดี๋ยวเอาน้ำก่อน เอาน้ำมากิน เฮ้ยมี beef ด้วย อาหารสัตว์เอ้ยอาหารกระป๋อง เอามากิน เดี๋ยว กดตรงไหนวะ กระเป๋า กดกระเป๋า กินน้ำ drinking อืม กินน้ำก่อน เอ่อ แล้วก็ให้ทำอะไรเอ้ย นี่คืออะไร รอย เอ้ย รอยเลือด อย่าบอกนะว่าตามรอยเลือดไปทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ เจอเบอร์รี่ไม่ได้ต้องเก็บ หิวหิวหิวกินเบอร์รี่ มันอันตรายนะเนี่ย ดูดูมีรอยเลือด เฮ้ย มีคนว่ะทุกคน เฮ้ย เพื่อนเหรอ
Guy.
เฮ้ย เพื่อนกาย
At least this means there are others out there. What's that?
เพื่อนเพื่อนตายแล้วนี่หว่า อืม เก็บเอกสาร อืม มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เพื่อนเราตายอ่ะ Zombie ป่าวะ มันไม่เหมือน Zombie ทุกคน มันเหมือนแบบ กินผักขมดิ เฮ้ย นี่คืออะไร ประตูบ้านเหรอ ประตูที่เข้าสู่โลก ไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้คราฟอีกแล้วเหรอ คราฟอย่างเดียวเลย รู้สึกว่าจะได้ไม้น้อยมากเลยนะแต่ละเดี๋ยว ได้ไม้ทีละสิบต้นนะทุกคนต่อ เอ้ยสิบอันต่อหนึ่งต้น ขอนไม้สิบอัน แล้วก็ไปที่บ้านใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ ไปคราฟ ให้คราฟอะไร อ๋อ คืออะไรอ่ะ คราฟเสร็จแล้วกดออกมาแล้ว โอ้ กระเป๋า <laughs> ครับกระเป๋าทุกคนได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร เอาโอ้กระเป๋าตกนะ ไปครับผม ออกไปสู่โลกแห่ง อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ที่ที่เราจะไปใช่ไหม อันนี้ที่ที่เราจะอยู่ใช่ไหม กดคลิกตรงนี้เหรอ อ๋อ stamina สิบห้าเพื่อไปได้ไวขึ้น ไม่ใช้ไม่ได้เหรอ ลองใช้ดูก็ได้ เขาให้ใช้ ปึ๊บ มันก็จะไม่ต้องเดินนะทุกคน โอ้เป็นที่ใหญ่อยู่นะ นี่กด enter เลยการแล้วก็กด play ถ้ากด อ่า อันซ้ายเนี่ยน่าจะเป็น อันนี้อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเป็น พี วี พี อันขวานี่จะเป็น พี วี พี ทีม เล่นกับเพื่อนต้องเลเวลแปดนะทุกคนนะ เลเวลแปดไม่รู้ว่ามันเล่นทีมหนึ่งมันได้กี่คนนะ อืม มันออนไลน์ไง แล้วก็จะแบบมีทีม จะเป็นทีมของเรา แล้วก็ถ้ามีทีมของเขาเราก็ต้อง ต้องบวกนะนะ ถ้าเจอ ถ้าเลเวลแปดนะ เราก็ได้เจอคนนะ อ่า ตอนนี้เราเลเวลสองอยู่นะครับผม ไป ลุย let's go ชอบอยู่นะ ชอบไออ่า การเคลื่อนที่อะไรของมันเนี่ย แต่ว่า อะไรอะ Island Camp เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไร เดี๋ยวหยิบขวานก่อนดีกว่า ไม่ปลอดภัย เจอยาว่ะ ใช่วะ
What's that?
นี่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 เอกสารเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนจะเป็นร่องรอยของเพื่อนนะเนี่ย เพื่อนเคยแคมป์อยู่ที่นี่ใช่ไหม
Oh.
Oh no oh no เอ้ยเอ้ย มันมาแล้วคน จิ้ม โห โอ้โห Zombie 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 โอ้โห แม่งตบแรงไป เก็บก่อน กระดูกกับเชือก กระดูกกับเชือก เก็บไว้เยอะ น่าจะเอาไว้ใช้งานได้เยอะ โอ้มันมาตบทีนึง เมื่อกี้มันมาจากไหนวะ ไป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 นู่นมันให้ไปตามนู่นทุกคนเก็บยากอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มีอะไรให้เก็บเก็บไว้ก่อนอ่ะ สมุนไพรแก้พิษ นู่นนู่นทุกคนให้วิ่งไปที่สองร้อยห้าสิบเมตรนะ แผนที่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ นู่นนะ ไกลมากเลย ไปครับผม เก็บของไปตามทาง คืออะไรอ่ะ เป็นแสงแสง อันนี้ไม้ นี่คืออะไร อุ้ย ถัง drop airdrop ทุกคนได้อะไรอ่ะโอ้ยของเยอะเลย เก็บเก็บเก็บ มันมี craft อะไรได้บ้างอ่ะ มันมี craft ได้เยอะเลยนะ craft พวกอุปกรณ์อุปกรณ์อุ้ยสวงสว่านกล้อง กล้องส่องทางไกลปืนกลหูย นี่อะไรระเบิดเหรอ นี่ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โอ้ทุกคนซิล sniper หูยอย่างชอบ ชอบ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  ชอบรูปลักษณ์ของการทำมันสวยอ่ะ มันมันดูไม่การ์ตูนเกินอ่ะ มันดูสวยอ่ะทุกคน เราต้องเราต้องมา craft พวกนี้แล้วเนี่ย ใช้กระดูกอีกสิบอัน ไป let's go เราต้องไปหาล่า Zombie นะทุกคน ตอนนี้คือภารกิจนะทุกคนนะ ซ้ายเนี่ย อันนี้คือภารกิจที่เราจะทำนะ ไอ้ที่รูปสีฟ้าฟ้าเนี่ย อ่า ยังไม่ได้ทำ ไอ้รูปเนี่ย เราจะทำภารกิจไปเก้าอัน quest quest เนี่ย อันนี้ quest อันบน quest อันล่างนี่เป็น เอ่อ ภารกิจรองนะ พวก map พวกอะไรเงี้ย อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น quest ตัวนี้ ให้เราทำตัวนี้ ยังไม่มีภาษาไทยนะ เราก็เดาเดาเอานะ คือภารกิจมันก็อาจจะไม่ยากหรอก เพราะเราก็น่าจะเดาถูกอะเดาเอา เดาเดาเอา ได้ยินเสียง Zombie ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในถังพวกเนี้ยต้องเก็บนะทุกคนเนี่ยถังพวกนี้มีของดีนะ เอ้าไม่มีนี่ว่ะ มันน่าเล่นดีนะ มันมันเหมือนกับไอ้พวกเอ่อเกม มันผ่านไม่ได้เลยตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง เชื่อดิมันต้องมีของของดี อุ้ย เขตอะไรอ่ะเอ้ย อุ้ยตัวอะไรวะ อุ้ยเชี่ยมันเหมือนโอ้โหโอ้โห ตัวอะไรวะเหมือนไทแลนด์เลยทีเล็ก มันเหมือนตัวแบบปีศาจอะทุกคนมันไม่เหมือน Zombie แล้วอะ มันมันไม่ใช่ Zombie แล้วอะ ตกใจ เก็บเก็บเก็บอืมนี่คือเอกสาร The Echo Time ข่าวข่าว มันไม่มีของดีเลยเหรอเมื่อกี้เราฆ่าตัวนั้นเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ลืมเก็บกระดูกว่ะ กระดูกต้องใช้นะทุกคนต้องเก็บนะเพราะว่าว่าทำของพวก อ่าพวกขวานพวกอะไรเงี้ยที่ที่เจอละนี่ กระโปรงตะปูเก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ไหนๆเมื่อกี้ศพตรงไหน ต้องเก็บกระดูกนะเดี๋ยวจะได้กระดูกกี่อัน อันนี้ไม่ได้กระดูกอ่ะแต่ได้อะไรไม่รู้อ่ะเป็นเหมือนผลไม้อ่ะ อันนี้หมดละ อ่ะ ไปครับผม ไปที่จุด อ่า มาร์คที่เขาให้ไปเลยนะ ตามจุดเลย ต้องลองมาด้วยนะทุกคน ไปตามถ้ำหรือไปตามที่ต่างๆที่มันแบบแปลกๆมันอาจจะมีตัวนั่นไง นั่นไงมันมาแล้วนั่นไง มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย มันใส่หมวกว่ะทุกคน อึด อึดด้วย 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 โอ้โห เก็บก่อน ไม่ได้กระดูกวะ แต่ได้เสื้อว่ะทุกคน เอ้ย ไอ้ยะ ได้เสื้อว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกินเลือดก่อนปะ เลือดไม่มีแล้ว กินก่อน กินเบอร์รี่ก่อน กินสมุนไพร เฮ้ย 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 เป็นไรอ่ะ เฮ้ย กินสมุนไพรผิด กิน กินอะไรผิดไม่รู้ทุกคน อย่าไปกิน กิน กินอะไรผิดไม่รู้ กินเบอร์รี่เหรอ เมื่อกี้กินไอ้นี่เหรอ ไอ้เนี่ย อะไรอ่ะ อาหารเน่า โอ้โห ไม่น่าไปกินเลย กินแล้วเลือดลดเลยนะทุกคน อย่าไปกินเลยนะ ปีนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เข้าไปข้างใน คืออะไร อ๋อ อุ้ย เอ้า ใครอะ
Here's something.
เพื่อน เพื่อนตายแล้ว เน่าแล้ว เรียบร้อย นี่คือจดหมาย เฮ้ย อะไรอะ ตกใจ ลูกศรนำทาง มา คนก็ประมาณนี้ ใครเข้ามาเล่นก็เลเวลแปดนะครับผม เดี๋ยวเก็บเวลไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเลเวลแปดมาเจอกัน นะฮะ ก็วิ่งตาม quest ไปก่อน มันให้วิ่งออกนอกเส้นทางเหรอเนี่ย นี่มันเป็น นี่อะไรเนี่ย อ๋อ มันก็จะออกมานอกเมืองตรงนี้ นี่คืออะไรอะ ลัสเตอร์ โอเค <laughs> ตลกว่ะ อ่ะ ตัวนี้เขาให้กลับมาที่บ้านใช่ไหม โห เราต้องวิ่งกลับมาบ้าน แล้วใช้ สิบห้า stamina อ๋อ กลับมาที่บ้าน อืม โอเค ปลอดภัย ทุกคนก็ประมาณนี้ แผนที่ก็ใหญ่อยู่นะทุกคนนะ นี่เป็นแผนที่แบบแผนที่ world นะ เนี่ย ไกลด้วยนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผม เดี๋ยว ตัวนี้คืออะไร อันนี้สามารถขายได้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เราเข้าไปที่บ้านเราก่อน อันนี้คือว่ากลับมาที่บ้านเรานะ โอเค กลับมาที่บ้านละ เออ ลุงยังไม่เห็นปุ่มลดเสียงเลยอะ นี่คืออะไรอะ ไอ้รูปคนตรงนี้คือ อ๋อ ออก ออก นี่คือจดหมาย quest อืม มาเราเอาของกลับไปเก็บไว้ที่บ้านทุกคน เออ เขาให้เอาของกลับไปเก็บที่บ้านนี่ เฮ้ย เราจะ craft ไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร คือเก็บเพื่อความปลอดภัยนะทุกคน ถ้าเราไปตายเนี่ย ของก็จะตกนะ เขาให้เราเก็บนะ คือเก็บสะสมแล้วก็มา craft ของมาทำบ้านมาอะไรเงี้ย เออ ถ้าเราไม่เก็บเราก็อาจจะตาย แล้วก็ของก็ drop นะ อืม ก็ประมาณนี้ นี่คืออะไร เออ อ๋อ ให้สร้างบ้านทุกคน สร้างบ้านได้ใช่ไหมใช่ไหม นะ เฮ้ย นี่ไง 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 เขาให้สร้างบ้านนี่ไง นี่ไง ปึ๊บ นี่ไง กำแพงอ่ะ โอ้ ทำไมแพง ใช้ไม้หก โอ้โห แพงจัง เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไม้ก่อน อัปเกรด มันให้อัปเกรดได้ด้วย ใช้ ต้องใช้ไม้แผ่น แล้วก็ใช้ตะปู ใช้กราว อืม ตอนนี้ยังไม่มีเลย กดกลับไปก่อน เดี๋ยวไปหยิบไม้ออกมาก่อนสิ ไม้มีอยู่สองชิ้น เดี๋ยวลองคราฟขวานก่อนนะทุกคนนะ คราฟขวานนี่ใช้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ใช่ไหมนี่คราฟได้แล้วเนี่ยใช้ใช้กระดูก ใช้กระดูกทุกคนใช้กระดูกแล้วก็ใช้เชือก ต้องไปล่ากระดูก มีเสื้อ โอ้โห มีชุดเซ็ตอะไรเยอะมากเลย เออ นี่ก็มีพวกอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหม อุปกรณ์ชีวิตรอดนะ เตาเตา พวกทำอุปกรณ์คราฟนะ เออ ก็ดีอยู่นะ ชอบชอบ นี่ก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาล แล้วก็มีพวกปลูกผักด้วย เฮ้ยชอบว่ะ เออ นี่ก็มีลูกกระสุนนะ ทำธนงธนู เออ ก็อ่ะ ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผม ดูน่าสนุกดีจังเลยนะครับผม แล้วก็ชอบแอนิเมชัน แล้วก็ชอบความอิสระของเกมนะ มันชอบแบบนี้ มัน มันโอเคเลยแหละนะ มัน มันค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวลงไปตัดไม้แป๊บนึงนะ จะมาทำไอ้นี่ทุกคน เออ ใช้สิ่วทุบนี่แหละ แต่มันจะเหนื่อยหน่อยนะ ถ้าเราใช้ขวานมันจะไว เน้น เน้นให้ใช้ขวานดีกว่าทุกคน ใช้ขวานทุบอ่ะ เห็นเจอกิ่งไม้ก็เก็บ เกียรทุบ อ่ะ ทุบ โป๊ะ โป๊ะ เออ ต้นหนึ่งได้สิบอัน สิบ สิบ แล้วก็เราเดี๋ยวมาคราฟตัวนี้ดู อ่า ใช้ เอ่อ เป็นกำแพงใช่ไหม มีหลังคา บันได ก็มีต่างๆ อ่า ใช้เป็น อ่า คราฟตัวนี้ดีกว่า ใช้แค่ห้า ห้า ห้าอันเอง นี่ เราต้องทำกับ ทำกำแพงบ้านไว้หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะมา เอ้ย ทำไมมีหน้าต่างแค่เนี้ย นี่ตรงนี้ต้องเป็นประตูดิ ใช่ปะ เออ ประตู เอา ไม้หมดทุกคน <laughs> อ่ะ โอเค คนก็ประมาณนี้ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ เพลินๆนะ ก็ลุงจะเล่น ลองเล่นยาวๆดูนะว่าเผื่อมันจะสนุกนะครับผม อนาคตก็เดี๋ยวได้มาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนนะ เข้ามาอยู่ทีมลุงได้นะครับผม ก็ชื่อลุงก็ Shadow เอส ดี วัน นะ เดี๋ยวมาเจอกันครับผม เลเวลแปดด้วยกันนะ เดี๋ยวเลเวลแปดมาเจอกันนะ เกมค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผม มีซื้อคงซื้อของ ขายยังไงอ่ะ ขายอ่ะ อยากขายอ่ะ ขายของอ่ะ ไม่มีเงินอ่ะ อืม อ่ะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผม ก็ลองศึกษากันดูได้นะครับผม มีอะไรหลายอย่างให้ลองเล่นกันเลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม กับ Tomorrow นะครับผม เอ็ม เอ็ม โอ Rpg Survival นะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ